แบบนี้ ปาเข้าไป1ดอก เนื้อเนื้อเน้นๆดูดค่า fury มาแล้วก็คุชิกิเบียคุยะ ปาต่อบังไค ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู combo สุดโกงกับตัวละครอิจิมารุ งินชายหาดคือให้เพื่อนๆสังเกตที่หยกวิญญาณณปัจจุบันของผมนะครับหยกหายไปเยอะมากที่หายไปไม่ได้ใช่อะไรนะคือเอาไปเปิดสุ่มกิจกรรมหน้าร้อนนะครับอัญเชิญ limited ก่อนหน้านี้นะครับผมเปิดอัญเชิญมาแล้วมันได้ชิปเศษมาได้มา60กล่องนิดๆเมื่อเห็นว่า60กล่องนิดๆแน่นอนนะฮะทำยังไงเราก็ต้องใช้หยกวิญญาณเปิดหยกวิญญาณเปิดไม่พอนะไม่ออกก็ต้องไปเติมแพ็คนะ2แพ็ค <laughs> เพื่อที่เราจะเอาซิปเศษมาเปิดตัวละครสุดโกงตัวนี้คือมันมาขนาดนี้แล้วไงไม่เปิดก็จะอะไรอยู่เพราะว่ากิจกรรมก็จะหมดอยู่แล้วนะครับอีกอย่างกิจกรรมเติมรายวันเนี่ยก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้จะหาไอติมโคนจากไหนมันก็เลยต้องจัดใช่ไหมแย่จริงเลยหลงการตลาดซะแล้ว <laughs> สำหรับตัวละครอิจิมารุ งินนี้นะครับเราต้องใช้70ชิปเศษในการอัญเชิญเพื่อที่เราจะได้ตัวละคร3ดาวเข้ามาหลังจากได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการอัปเกรดสู่เลเวล52อัปเกรดเลเวล skill นะครับ52และก็คุณภาพอาวุธด้วยฮะหรือคุณภาพอุปกรณ์ก็เป็น52เช่นกันนะครับมีอาวุธ1ดาวจริงๆก็กะจะปลุกพลังนะหอยก็ขายอีกแล้วนะขาดนิดนึงนะครับเนี่ยได้มา35หอยคือถ้าเราทำการปลุกพลังอาวุธของเขาได้นะมันก็จะเพิ่มความโหดให้ skill ท่าไม้ตายอย่างมากแต่ผมว่าน่าจะไม่ไปต่อหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนแค่นี้ก็โกงแล้วนะเดี๋ยวให้ดู skill คร่าวๆนะครับ skill combo ของเขานะครับสร้าง damage ใส่ศัตรูแบบเดี่ยวตัวเองมีค่า fury ทุกๆ100แต้มเพิ่ม damage ของ skill ครั้งนี้ 20% สูงสุดไม่เกิน 120% การตีติด combo ก็จะโหดมากๆแต่ skill combo ยังไม่เด็ดนะฮะนี่ครับผม skill ท่าไม้ตายนะฮะ Fury Attack ยิงแตงโมสร้าง damage ใส่ศัตรูแถวหลังมีอัตรา 80% ดูดค่า fury ของเป้าหมาย200ฟื้นฟูเท่ากับ 50% ของ damage ที่ดูดให้กับ unit ฝ่ายตนเองที่มี Attack สูงที่สุดและถ้าเราปลุกตื่นอาวุธไปด้วยนะครับจะเพิ่ม damage จำนวนมากเพิ่มค่า fury ให้กับ unit ฝ่ายตนเองนอกจากตัวละครที่มี Attack สูงที่สุดและหลัง Fury Attack หากเป้าหมายโจมตี fury ต่ำกว่า500จะสร้าง damage เพิ่มใส่เป้าหมาย 100% ของพลังโจมตีอันนี้คือในกรณีที่เราปลุกตื่นนะครับแต่ผมไม่ได้ปลุกตื่นก็จะดูดค่า fury นะครับใส่แค่ตัวละครของเรา1ตัวเท่านั้นถ้าปลุกตื่นอุปกรณ์ได้เขาก็จะเพิ่มค่า fury ให้ตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมไปด้วยส่วนดาวนะฮะก็จะเพิ่ม Attack และก็4ดาวนะครับอันนี้ก็จะเป็น passive หลักของเขาเมื่ออิจิมารุ งินอยู่ในสนามจะเพิ่มอัตรา damage และอัตราทะลวงให้กับแถวหลังฝ่ายพันธมิตร damage ที่เพิ่มนะฮะ 5% เลยนะส่วนอัตราทะลวงนะครับเพิ่มขึ้นถึง 10% และก็เมื่ออิจิมารุ งินมี SP มากกว่า 50% damage ที่สร้างจากการโจมตีจะเพิ่มขึ้น 30% อันนี้ก็คือ skill ตอนปลดล็อก4ดาวคือถ้าอยากไปให้สุดอย่างน้อยอิจิมารุ งินเนี่ยต้องเป็น4ดาวนะครับและการที่เราจะเล่นอิจิมารุ งินได้นั้นเราต้องมีทีม combo ด้วยนะณปัจจุบันที่เป็นทีม combo ของเขาเลยนะครับก็จะเป็นตัวละครนี้ครับคุชิกิเบียวคุยะซึ่งตอนแรกนะผมใช้งินเนี่ยให้ดูดค่าความโกรธให้ตัวละครที่มี Attack สูงที่สุด Attack สูงที่สุดก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นตัวละครอิจิโกะใช่ไหมหลังจากที่ดูดมาแล้วนะครับถ้าไม่ตายไม่ได้ครับฉะนั้นเลยต้องเปลี่ยนเป็น <laughs> ตัวนี้แทนฮะคุชิกิเบียวคุยะกว่าที่ผมจะไปทำ damage หรือพลังโจมตีให้มากกว่าคุรุสกิอิจิโกะได้นั้นผมก็ต้องอัพอาวุธนะฮะอัพของ รวมถึงใส่ของขวัญไปให้เขาด้วย เพื่อให้ได้ damage เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมมากกว่าหน่อยนึงและ combo มันก็เลยจะออกแนวสมบูรณ์นิดนึง สมบูรณ์ในที่นี้ก็คือประมาณ 20% นะ <laughs> เพราะเดี๋ยวเราต้องรอตัวละครในอนาคตด้วยนะฮะถ้ามีปู่เข้าทีมนี่ก็จะเด็ดเพิ่มเติมไปอีก แต่กว่าจะได้ปู่ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับแล้วก็คุจิกิเบียวโคยะของผมเนี่ยอัปเกรดขึ้นสู่ 6 ดาวด้วยนะ งั้นมันไม่ได้ damage จริงๆนะครับเอาไปทำคุโรสกิอิจิโกะให้มี damage เยอะไง กะเล่นเป็นตัวหลักฮะตัวเอก ผลสุดท้ายต้องกลับมาคุจิกิเบียวโคยะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นระดับ SSR ก็ตามแต่ก็เดี๋ยวให้ดูเลยแล้วกันนะฮะกับ combo สุดเทพ turn เดียวน็อกเดี๋ยวให้ดูการจัดทีมณปัจจุบันก่อนแล้วกันนะครับ การจัดทีมเลือกตัวละคร อย่างที่เกริ่นว่ายังไม่มีปู่เนาะถ้ามีปู่นะครับสามารถเอามาแทนตัวละครนี้ได้โยโรอิจิหรืออาจจะใช้เป็นซุยฟงก็ได้นะหรือผมจะใช้เป็นตัวละครอื่นๆดีคือทำยังไงก็ได้นะฮะให้ตัวละครมี damage แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยตายอย่างน้อยสักหนึ่งตัว เราจะได้ต่อ combo อื่นๆเพิ่มเติมไปได้นะครับเพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะครับไปลองวัดฝีมือกันเลยดีกว่านะครับจัดมาเปิดก่อนนะฮะ ฝืบโยโรอิจิถอยไปก่อน ไม่ต้องต่อยก็ได้นะ อิจิมารุ งินปาเข้าไปแตงโม3ดาวครับ ดูดข้าวกดดูเสร็จนะฮะคุจิกิบุคุยะนะครับเปิดบังไคนะครับเรียบร้อยปั่นไปตัวละครยังไม่ตายนะฮะสันเงสึปาต่อปาเสร็จมีตัวละครตายนี่เลยครับ สาราคิเกมจิปาดไปอีก2ตัวหายแล้วก็คุโรสุกิอิจิโกะ เก็บฮะตายครับผมหมดเลยเห็นไหมอันนี้คือยังไม่ได้การโจมตีธรรมดาเลยนะ โหดเกินคราวนี้มาลองวัดฝีมือกับคุณอิจิโกะ01จัดไปครับมีโทเซนด้วย มีงินเปิดก่อนแบบนี้ ปาเข้าไป1ดอกเนื้อเนื้อเน้นๆดูดค่า fury มาแล้วก็คุจิกิบุคุยะ ปาต่อบังไค เกือบหายแล้วฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับผมซันเงสึ ulti ไปอีกหายไป1แถว <laughs> สาราคิก็ปาดไปอีก1แถวแล้วก็อิจิโกะอีก1แถว เห็นไหมไม่ต้องมีตัวนี้ก็ได้นะฮะโยโรอิจิ หาตัวละครเพิ่ม damage มาอีกสักตัวก็ดีมาวัดกับคนที่มีพลังเยอะมากขึ้นแล้วกันนะครับพลัง ID ของเขาจะอยู่ที่ 420,000มีงินเหมือนกันนะ แต่เราเปิดก่อนนะครับต่อยไปก่อนนะครับโอ้โหติดตันเฉยโอกาสติดตันอย่างน้อย ปาเข้าไป Fury Attack ดูดมาเจาะทะลวงแนวหลัง โถถ้าทำ4ดาวได้เด็ดมาก ปาดเข้าไปครับ แล้วยังไงต่อซันเงสึ ลูดไปหายไปแล้วนะครับ1ตัว1ตัวไม่พอเนี่ย <laughs> ต้องหายสัก2ตัว ตีไปแล้วยังไง ถึงใช้ถ้าไม่ตายไม่หมด หายไม่หมดก็ตีธรรมดาเก็บต่อหมดอยู่ดีนะครับผม turn เดียวเอง combo นรกแตก turn เดียวจะโหดไปไหน skill ต่อไปฮะต่อยตัวกลางครับ จิมารุ งินดูดค่าความกดมาฟูรี่โอ้ติดคริด้วยฮะตัวหลัง ถ้าทำเยอะๆหน่อยนะ เอาเรื่องนะฮะ ปาดบังไคก็หายอยู่ แล้วก็ซันงิสึนะฮะเก็บไปอีกหนึ่งตัว สลักคิเคมเบจิ ตีตัวล่างตายไปครับ อิจิโกะไม่พอนะฮะจริงๆที่ไม่พอไม่ใช่อะไรนะ ที่ใช้ไม่ได้เพราะว่าผมยังอัพ soul ของเขาไม่เต็มนะครับถ้าอัพ soul ต่อสู้ถึง5ดาวได้ทีม combo นี้ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสมบูรณ์ขึ้นมาอีกนิดนึงอยู่ราวๆสัก 25% เนี่ยฮะ4ดาว4ดาวนะครับคราวนี้มาลองดูกับคนที่มีค่า speed เยอะมากกว่าดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ speed ของเขาอยู่ที่ 2,600 นะคนนี้โหดมากนะครับในเซิร์ฟ ต่อยติดบล็อกโชคดีหน่อย ยิงตัวหลังอุจิกิบิวยะโอ้โหติดคริด้วยนะครับแต่ไม่ตาย ซันยิสึใจเย็นใจเย็นเข้าไว้ ฟืดฟืดฟืด เหลือซาลาคิไว้อย่าตีซาลาคิ ตีตัวบน โอเคนะครับ เราก็ได้เรื่องอยู่ จังหวะนี้ต่อยเข้าไปก่อนหนึ่งจังหวะ ปาไปดูดข้าวฟูรี่บั้มแต่ดูดให้ตัวไหนแล้วน่ะ <laughs> ข้าวฟูรี่ยังเต็มอยู่เลย ปาดเข้าไป ผมว่าไม่ได้แน่เลยไม่ได้ใช้งานนะ skill นั่นไง เราต้องให้คุจิกิเบคุยะเนี่ยอาจจะไปอยู่ตำแหน่งอื่นนะฮะ ยินไปอยู่ตั้งข้างหลังนะถ้าเราแบบโดนเปิดก่อนอย่างนี้นะฮะนี่ก็จะช่วยได้แต่ดูทรงแล้วนะครับดูทรงแล้วเลยฮะโอ้ยโดนขี้แล้ว ไม่นะไม่นะใจเย็นนิดนึง เหลืออีกนิดนึง <laughs> คุจิกิเบคุยะเหลือนิดนึง ก็ได้เรื่องอยู่ฮะคุรุสกิ กับคุจิกิ ปื๊บ ulti ไปก่อนหายครับผม3ตัวแล้วคุจิกิเอ้ยอิจิโกะ <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยโหเหนื่อยเลยนะฮะ สู้กับคนโหดก็อย่างนี้แหละคือผมได้ยินมานะอันดับ arena ของผมเนี่ยก็อยู่อันดับ7เลยนี่แหละพลังของงินอย่างว่านะครับคนส่วนใหญ่ก็เลยใช้งินถ้าผมทำอิจิมารุงินให้ถึง4ดาวได้นะครับก็น่าจะเยี่ยมมากกว่านี้อีกนะเอาสำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับมาลองเล่นทีม combo สุดโกงอิจิมารุงิน combo คู่กับคุจิกิเบียวคุยะอันนี้เป็นแค่ร่าง SSR เท่านั้นถ้า UR ก็จะโหดมากขึ้นกว่านี้สำหรับตัวละครนี้นะครับยังไง part นี้ฝากไว้เท่านี้นะครับกับเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ถ้าใครชอบเกมแนวนี้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมก็ใส่ไว้ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับไปแล้วครับชึบ